ทราบแต่ว่าในแง่ของฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะกองกำลังเทพสตรีเนี่ยครับที่เขารับผิดชอบในพื้นที่ชายแดนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องเข้มงวดเข้มข้นนะครับเพราะต้องบอกว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาเลยของการระบาดโควิดและการที่มาเลเซียมีการระบาดค่อนข้างเยอะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าภาค 4ผ่านทางกองกำลังเทพสตรีนะครับก็มีมาตรการที่เข้มข้นในพื้นที่ชายแดนอันนี้เป็นภาพที่ระนองครับ เป็นเหตุการณ์ที่ระนองเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีการจับเป็นชาวเมียนมาข้ามมาจากเกาะสองนะครับหลบหนีเข้ามาเพราะว่าตรงพื้นที่ระนองเนี่ยติดกับทางเมียนมาทางใต้ของโอ้ลงมายาวเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็จากระนองนี่ก็หลบหนีเข้ามากองกำลังเทพสตรีนี่เขาก็ มีการวางกำลังแล้วก็ควบคุมตัวได้ก็หลายสิบคนนะครับเป้าหมายนี่ก็คือเข้าไทยเพื่อที่จะไปมาเลเซียอันนี้ฟังแล้วก็งงนะครับแต่ว่าในเมียนมาอย่างที่เราทราบครับ ปัญหาโควิดปัญหาเศรษฐกิจการตกงานอะไรสารพัดเนี่ยครับก็ต้องดิ้นรนครับแล้วก็หลบหนีเข้ามาที่ระนองนะครับ แล้วก็ไปต่อที่มาเลเซียแต่ว่าเมื่อวานนี้ทางพลตรีสันติสกุลนาถรองแม่ทัพเนี่ยก็ไปดูชายแดนที่สตูลนุ่น
อืม
สตูลนี่ก็ติดกับมาเลเซียนะครับท่านไป2จุด จุดแรกก็คืออำเภอควนโดนนะครับที่หลักเขตแดนที่8จังหวัดสตูล อีกจุดหนึ่งนี่ก็เป็นหลักเขตสุดท้ายครับ ตรงเกาะปลัสปนาตำบลปูยูอำเภอเมืองสตูลนะครับ
อืม
ก็บอกว่าที่มาเนี่ยก็เป็น ลงมาดูในพื้นที่เพราะที่ ครั้งตุลาที่แล้วไอ้ก่อนตุลาเนี่ยครับท่านเป็นผบ.กองกำลังเทพสตรี แล้วก็พอตุลาครับขยับขึ้นเป็นรองแม่ทัพนะครับ ก็เป็นนายทหารที่ก็ต้องบอกว่าคลุกอยู่ในพื้นที่ทำงานก็ไปดูงาน ที่สตูลแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่กองทัพภาคที่ 4นะครับแม่ทัพพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์เนี่ยก็กำชับมานะครับตลอดแนวพื้นที่ชายแดนที่ติดกับมาเลเซียตอนนี้ไม่ได้มีโอมิครอนนะครับไม่ต้องตกใจแต่ว่าก็เป็นภารกิจที่กองกำลังเทพสตรีนะครับบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยในพื้นที่นะครับตำรวจน้ำทั้งฝ่ายปกครองอะไรทั้งหลายนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของ คุณต้นหน่อยครับพลตรีสันติสกุลนาถรองแม่ทัพภาคที่ 4พูดถึงในพื้นที่เนี่ยครับสถานการณ์ตอนนี้ครับ
เนี่ยเตรียมพร้อมที่จะเปิดประเทศทางบกนะครับ ซึ่งตอนนี้ ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็ตามเนี่ยพร้อมที่จะเปิดประเทศซึ่งตรงนี้ผมก็ดูความพร้อมด้วย แล้วก็มาให้กำลังใจกำลังตามในชายแดนซึ่งตอนนี้แรงงานต่างด้าวที่เราเป็นห่วงก็คือโอกาสที่จะเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านน้อยแล้ว นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแรงงานต่างด้าวที่ออก นะซึ่งกองประเทศสตรีนะครับโดยเฉพาะชก125กับชก105เนี่ยยามคุมเข้มเรื่องตามแนวชายแดนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวที่มาจากฝั่งประเทศเมียนมาเนี่ยได้เยอะหลาย หลายวันแทบจะทุกวันเป็นรายวัน อย่างเมื่อคืนเนี่ยเราจับได้44คนที่ชุมพร สอบถามไปไหนนะครับจะลงใต้ มาหาดใหญ่ นะครับมา ภูเก็ตนะครับแล้วมาออกถึงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศมาเลเซียเพราะว่าตอนนี้ เมืองต่างๆต้องยังต้องการแรงงานอยู่นะเนื่องจากว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในพื้นที่ทุกวันนี้ เริ่มแย่ลงแล้วก็เริ่มกระตุ้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นการต้องการแรงงานยังมีสูงเพราะฉะนั้นเราสามารถจับกุมได้เยอะซึ่งเราก็ต้องสงสารแรงงานต่างด้าวซึ่งเขาก็ ต้องการไปทำงานนะครับซึ่งเมื่อวานผมถามว่า จับกุมเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หัวละ 25,000 นะครับหัวละนะครับ 25,000 บาทถือว่าเป็นเงินสูงมากนะครับไปจนถึงปลายทางแต่เราจับกุมได้ก่อนนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีทะลักมาอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราต้องสกัดกั้นอย่างตอนบนเนี่ยเราพยายามสกัดกั้นอยู่ตลอดเวลาแต่อาจจะมีบ้างหลุดเล็ดลอดเข้ามาแล้วก็ผมก็มาเน้นย้ำในตอนล่างเนี่ยคือว่าช่วยกันสกัดกั้นตามแนวชายแดน ถึงแม้เราจะเห็นใจเข้าใจในเรื่องของแรงงานต่างด้าวแต่เราต้องทำตามกฎหมายนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นห่วงในเรื่องของการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและเป็นห่วงในเรื่องของ เชื้อโควิดที่มาจากประเทศเพื่อนที่จะระบาดเข้ามาในพื้นที่ด้วยเพราะนั้นก็ฝากประชาชนทุกท่านนะครับ อย่าเห็นแก่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ เราต้องเห็นประโยชน์ของภาพรวมของประเทศก่อน นะครับเราต้องการให้เปิดประเทศไหมเราต้องการให้ในเมืองสตูลหรือนำในชายแดนนั้นเปิดประเทศหรือยัง ถ้าเราพร้อมเราต้องช่วยกัน นะครับจะให้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองอย่างเดียวไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ได้ประชาชนทุกคนช่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
ก็เป็นสถานการณ์ก็เห็นความเข้มข้นในการทำงานนะครับเพราะว่าในส่วนของภาคใต้ที่ติดกับมาเลติดกับเมียนมาเนี่ย ที่ผ่านมาต้องบอกว่าทำงานได้ เยี่ยมยอดมากครับในการสกัดกั้นชายแดนนะครับแล้วก็ประเด็นที่ ทางรองแม่ทัพต้นพูดเนี่ยครับ เพราะว่าปลายเดือนนี้ครับ28 29เนี่ยครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับอิสมาเอล ซาบรียาโกบเนี่ย ก็มีกำหนดการมาแน่นอนครับ พลเอกประยุทธ์นะครับ แล้วเดิมเนี่ยครับก็มีแผนว่าอาจจะเปิดชายแดนครับทางบกเนี่ยครับที่ติดกับมาเลเซียเนี่ย16 มกราคมครับก็มีการคุยกันแต่ว่ายังไม่เป็นทางการไงครับพอตอนนั้นคุยกันเนี่ยก่อนมีข่าวเรื่องโอมิครอนนุ่น
อืม อืม
พอโอมิครอนมันมีข่าวโผล่มาเนี่ยแล้วมาเลก็เริ่มมีเข้ามาไทยเข้ามาแต่ว่าขณะนี้มันยังไม่ได้เป็นการระบาดจากในประเทศนะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าอย่างที่เรารับทราบเนี่ยการระบาดนี่มันไปเร็วมากก็เป็นจุดที่เชื่อว่านายกมาเลเซียมาเจอพลเอกประยุทธ์เนี่ยเรื่องเปิดชายแดนเนี่ยผมยังว่า16
ค่ะ
มกราไม่น่าได้แล้ว
อืม
เพราะว่ามีโอมิครอนมาแล้วก็คงจะต้องเลื่อนออกไปแต่ว่าก็ต้องติดตามดูครับนายกมาเลเซียมานี่ก็คงเป็นเรื่องของความร่วมมือระหว่างสองประเทศนะครับเดิมเนี่ยก็มีเรื่องชายแดนนี่แหละเพราะเตรียมกันไว้แล้วอย่างทางสงขลานะครับก็มีที่สะเดา
อา
แล้วก็มีในส่วนของมีเบตงนะครับตูนที่ผบ.ต้นไปเนี่ยครับก็เป็นพื้นที่ที่เปิด
ค่ะ
ท่องเที่ยวอะไรเนี่ยครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะเดินได้มันต้องสะดุดแล้วล่ะ
อืม นายกมาเลนี่มาเยือนไทย28 29ธันวาใช่ไหมคะที่บอกว่ากำหนดการเดิมโอเค
ใช่ใช่ใช่ ใช่อาทิตย์หน้า
สนับสนุนโดย ดำสุโขทัยอาณาจักรรถสวยซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบรรทุกมือสองทุกชนิดตั้งแต่6ล้อ10ล้อหัวลากหางพ่วงรถเครนรถแมคโครดูแลทั้งซื้อขายและมีไฟแนนซ์รับรองลูกค้าบริการถึงบ้านทั่วประเทศปรึกษาได้ทุกกรณีแบบจบที่เดียวโทร 089-708-7998 Line ID ดำ86อาหารโฮมเมดตราสีชาววังอาหารและขนมอร่อยๆและผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปผ่านมาตรฐานไทยขอแนะนำสินค้าตัวใหม่หมูหมักสูตรต่างๆกับกรรมวิธีที่สืบทอดมายาวนานสายปิ้งย่างยิ่งไม่ควรพลาดสั่งทานกันในครอบครัวหรือเจ้าของธุรกิจร้านปิ้งย่างทั่วไปรับรองลูกค้าจะถูกใจในรสชาติความอร่อยเรามีกำลังผลิตได้เพียงพอยิ่งสั่งมากราคายิ่งลดและส่งฟรีทั่วประเทศสนใจสั่งซื้อที่ Line ID 2475112 Facebook อึ้งเอียสื่อมาน้อยบูรพา ถั่วมาแล้วนะจ๊ะนายจ๋าทุกอย่างอบังคัดเองบรรจุเองเน้นปริมาณคุณภาพสะอาดอร่อยขายปลีกและส่งคัดสรรจากแหล่งถั่วธัญพืชและผลไม้รวมสินค้าขายดีของร้อยของดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพส่งตรงทั่วไทยจากเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทั้งเมล็ดฟักทองเมล็ดแตงโมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทั้งมีเปลือกแบบโบราณและร่อนเปลือกพร้อมทานมีแอลมอนด์กรอบสตรอเบอรี่ลูกเกดพิสตาชิโอสินค้าหลากหลายทั้งชนิดและขนาดในราคาตั้งแต่ 80 ถึง 170 บาทสนใจสั่งซื้อโทร 097-360-5562 และ 081-388-7939 Facebook อบังขายถั่วหรือสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอเลือกดูสินค้าทุกอย่างได้เลยนะจ๊ะนายจ๋า